สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวโปสเตอร์ขายหนัง Panor อีกรอบหนึ่งแล้วกัน นะ เห็นโปสเตอร์นี้เป็นโปสเตอร์ที่ ไม่รู้เขาขายอะไร มีแค่ชื่อว่า Panor สีแดงๆแล้วก็ Panor ไม่มีรูปอื่นเลย แสดงว่า ตัวหนังสือ Panor มันต้องมีอะไรแน่นอน เรามาดูครับ อืมโปสเตอร์ตัวนี้ เป็นตัวเลข ไทยๆเหมือนกับเขียนแบบ ปากกาอะไรอะที่เขาเรียกอะ อืม ที่เป็นเขียนเป็นหัวเหลี่ยมๆอะอ่า
ปีบอล
เออปากกาสปีดบอลนะครับ เหมือนอย่างนั้นอะ แสดงว่าถ้าเราดูจากการเขียนวิธีการเขียน เป็นหนัง ย้อนยุคพี่น้อง มันตัวหนังสือแบบไทยๆสมัยก่อน นะไม่ใช่สมัยใหม่แบบนี้ ไม่ว่าดูจากหลายๆโปสเตอร์เลยเขาเขียนแบบนี้หมดเลย นะเป็นสติกเป็นสปีดบอล และพื้นเป็นสีแดง สีแดงเนี่ย บอกได้ อ่าสองอย่างผมว่า หนึ่งคือเลือด นะครับ หนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยเลือด สองคือ รอยสีแดงมันเป็น อ่าสีแดงที่เราเห็นพื้นมันเหมือนกับ เป็นผ้า ที่มันโดนห้อยไว้อะ มันเป็นคลื่นอยู่ คลื่นของผ้านะครับ แสดงว่า มันเป็นมันเขียนในผ้า และเป็นผ้า เป็นลักษณะของ ผ้าเหลืองอะผ้าเหลืองสี สีสีเลือดหมูอะนะครับมันจะเหมือนอย่างนั้น แสดงว่า Panor อยู่บน ผ้า ของพระหรือเปล่า คมศาสนา หรือเรามองอีกอย่างหนึ่งนะ <coughs> อันนี้แค่มองพื้นมันเฉยๆนะ ถ้ามองไปที่ตัวหนังสือ ตัวหนังสือมันเขียน เป็นสีขาว แต่ว่าสังเกตดูมันมีรอย นะถ้าขยายดูดีมันจะมีรอย ตัวหนังสือมันเป็นเหมือนเหมือนเชือก ที่ร้อยเหมือนเราปักผ้า นะปักผ้าแล้วก็เป็นเชือกแต่เป็นเชือกแบบ เชือกผูกเลยอ่ะ ไม่ใช่ด้ายนะ นี่เลยเนี่ยรอยมันเชือกผูกที่เขา เป็นคาด ในมวยคาดเชือกอ่ะเป็นเชือกลักษณะนั้นเลย นะครับ ผูกมัด นะ ตัวหนังสือ Panor แสดงว่า เชือกเนี้ย มัดตัว Panor ไว้อยู่ หรือเราแทนเชือกตัวนี้ที่เป็นด้ายเป็นอะไรผูกเนี่ย เป็นเหมือนกับคาถาอาคม ที่ผูกมัดเขาไว้ นะหนีไม่พ้น จนกว่าจะตายเห็นไหมครับที่เขาโปรยเป็นคำโปรยของลองของอยู่แล้ว นะมันจะติดตัวไปจนกว่าจะตาย แล้วเรามาดูเชือกนี้มีเลือดด้วย มีเลือดติดเป็นกระดำกระดาษ นะ ทุกตัวหนังสือ พอพานหนูอ่าง ส่วนใหญ่แล้วเลือดจะอยู่ข้างล่าง แสดงว่าเป็นเลือดที่ย้อย หนังเรื่องนี้ นะ แล้วติดตัวหนังสือ ที่อยู่ตามเชือกมีตะปู เนี่ยการเล่นคุณไสยหรือเล่นของ นะแม้แต่ตัวหนังสือมันยัง มันยังสื่อถึงหนังเลย มีตะปู มีเชือกที่มันผูกผูกพังพัง ตะปูหลายดอกด้วยนะเสียบทุกที่เลย อืมแสดงว่า เขาสื่อถึงแบบ ของที่มัน มันดิ้นไม่หลุดอะ ทุกรูปแบบทั้งเชือก ทั้งเข็ม ทั้งตะปู ใบมีดโกนที่เราเห็นนะ โอ้มีทุกอย่างเลย นะครับ อยู่ในตัวหนังสือ Panor แสดงว่า Panor มันเล่นทุกอย่างเลย เรื่องคุณไสย เจ้าแห่งคุณไสย นะครับ แต่อย่าลืมว่าเราดูมาแล้ว ตอนจบมัน Panor มันลืมทุกอย่าง นะครับ แล้วมันจะไปรื้อฟื้นในภาคสองภาคสามใช่ไหมครับ อ่าที่เราเห็น นะเดี๋ยวเราไปตามดูภาคสองภาคสามแล้วนะ แล้วก็ข้างล่างลงมาทีนี้หลังจากตัวหนังสือก็เป็น วันที่ สิบหกมกราคมหกแปด ในโรงภาพยนตร์ ตัวหนังสือ Panor อย่างเดียวเลย ไม่มีหน้าคน ไม่ขายอะไรอย่างอื่นเลย ขายตัวหนังสืออย่างเดียว นี่ โปสเตอร์อย่างนี้ หายากนะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นเลย มันมีหลายตัวเหมือนกันครับที่ทำอย่างนี้อย่างเช่นหนังเรื่องศุกร์สิบสาม นะวันศุกร์ แล้วก็สิบสามที่ อะไรอะแสดง ที่เป็นหนังไปในเกาะนะ อืม อย่างนี้ก็ใช้ตัวหนังสืออย่างเดียว แต่เลขสิบสามเพียงแต่พลิกกลับให้เป็น เหมือนคำว่าผี แค่นั้นเอง เนี่ยใช้ตัวหนังสืออย่างเดียวมีหลายเรื่องอยู่นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ นะอย่างมาลีอย่างเงี้ย หนังปีที่แล้วนะครับมาลีบุษบาอย่างเงี้ย นะ รอย วิปลาส นะ วงสีเทา โอ้หลายเรื่องครับ ที่ ใช้ตัวหนังสืออย่างเดียว คำว่าหลอนหนังเรื่องหลอนนะ นะลอง ไปหาดูนะครับว่า โอ้มีหลายเรื่องมากที่เขาใช้ ตัวหนังสืออย่างเดียวเป็น อ่าเป็นโปสเตอร์ไม่มีอย่างอื่นเลย นะครับ อ้าวคลิปนี้แค่นี้ พี่น้องเห็นว่ายังไง คลิปนี้ โปสเตอร์ชนิดนี้ขายไหม เห็นแล้วสะ สะดุดตาไหม คิดว่าเฮ้ย มันใช่เลย ผมว่ายังนะ <laughs> ในความคิดของผม ถ้าจะไปติดอยู่ในโรงในอะไร ใช่อยู่มันอาจจะสะดุดตาแต่ว่าอะไรวะ มันไม่มีข้อมูลอะไรเลย นะ อย่าลืมว่าคนดูหนังทั่วไปมันไม่ได้คิดมากขนาดนั้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นเรามา ผมว่ามันต้องมีอะไรเข้ามาแทรกบ้าง นะอย่างเช่นโปสเตอร์ตัวต่อมา ที่เราเห็นเฉพาะตัวหนังสือมันอาจจะเป็นโปสเตอร์แรกก็ได้ โปสเตอร์ตัวต่อมามันก็จะดีขึ้นนะครับ อ่ะใครเห็นยังไงก็คอมเมนต์ ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามใจบันเทิงด้วยสวัสดีครับ